สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สองกันยายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สองกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกห้าสาม ห้าสามฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สองกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกห้าสาม ห้าสามฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สองกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกห้าสาม ห้าสามฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สองกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกห้าสาม ห้าสามฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สองกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกห้าสาม ห้าสามฟังอีกครั้งนะครับ